ในสมัยรัชกาลที่5เนี่ย ฝรั่งทางยุโรปเนี่ยออกล่าอาณานิคม แล่นเรือกันมาเลยสเปนอังกฤษฝรั่งเศสฮอลันดานะครับ พวกเขาเนี่ยมองว่าประเทศทางด้านตะวันออกนั้นเนี่ยในเชิงผลประโยชน์ก็คือมีวัตถุดิบในการจะเข้าไปป้อนโรงงาน ส่วนการที่เขาคิดว่าเขาจะยึดได้เนี่ย เขามองว่าประเทศทางด้านตะวันออกนี่เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน มีโจรผู้ร้ายชุกชุม ความสามารถในแง่ของการอุตสาหกรรมก็ไม่มี คิดว่าจะยึดได้ รัชกาลที่5ทรงเล็งเห็นความคิดของฝรั่งแบบนี้ ก็ต้องพิสูจน์ว่าเราไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อน เรามีความเจริญพระองค์ตัดสินพระทัยเลยค่ะ เสด็จ ประพาสยุโรปในปีพ.ศ. 2440 อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันรัสเซียฮอลันดาสวิตเซอร์แลนด์ไปหลายประเทศเลยแต่เป้าอยู่ที่ไหน รัสเซียครับ เพราะว่าพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง เมื่อครั้งเป็นมกุฎราชกุมารนั้นเสด็จประเทศไทย และรัชกาลที่5นั้นทรงต้อนรับอย่างดีจนกระทั่งเป็นเสมือนสหาย เป็นเพื่อนกัน เมื่อพระองค์เสด็จไปที่รัสเซียก็ได้พักที่พระราชวังปีเตอร์ฮอฟ แล้วในขณะที่เสวยพระกยาหารก็ทรงปรารภเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับการล่าอาณานิคม เลยเกิดกุศโลบาย สองพระองค์ค่ะฉายพระรูปค่ะ ฉายพระรูป เป็นกษัตริย์แห่งกรุงสยาม แล้วก็ซาร์แห่งประเทศรัสเซีย แล้วก็นำไปเป็นปกของหนังสือพิมพ์ที่ เผยแพร่อยู่ในยุโรปหลายประเทศ เพื่อแสดงว่า สยามและรัสเซียเป็นสหายกัน แล้วหากแม้นใครจะลุกรานสยามนั้น รัสเซียจะไม่นิ่งเฉยอย่างแน่นอน โอ้โหตรงนี้นะครับ พอหลังจากพระรูปนี้ปรากฏขึ้น หลายหลายประเทศที่เคยเกเรเกตุงกับประเทศไทยต้องถอยกรูดเลยค่ะ เพราะตอนนั้นรัสเซียก็ไม่ใช่ขี้ไก่นะคะ รัสเซียก็เป็นหนึ่งในมหาอำนาจของยุโรปเช่นเดียวกัน เมื่อ ซาร์นิโคลัสที่สองแห่งรัสเซียแสดงท่าทีอย่างนี้แล้ว แม้แต่ฝรั่งเศสที่เคยเกเรมากๆก็ต้องเพลาลงนะครับแสดงว่าการเสด็จประพาสยุโรปของรัชกาลที่5นั้น เป็นกุศโลบายในการที่จะทำให้ประเทศไทยเรานั้นไม่ถูกมองเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนและไม่เป็นเป้าหมายของการที่จะยึดครองเป็นอาณานิคมนะครับซึ่งนอกเหนือจากการที่รัสเซียจะแสดง แสนยานุภาพตรงนี้แล้วก็ทำให้ประเทศไทยหรือว่ากรุงสยามเวลานั้นไม่เป็นอาณานิคมของใครแล้วเนี่ยนะครับรัชกาลที่ 5 ยังทรงส่งพระราชโอรสนะครับไปศึกษาวิชาการทหารนะครับที่ประเทศรัสเซียด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็แสดงถึงความแนบแน่นระหว่างสยามกับรัสเซียแล้วก็ทำให้ประเทศไทยนั้นไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใคร เราเป็นประเทศเดียวในแถบนี้นะครับแถบเอเชียเนี่ย ที่ไม่เป็นอาณานิคมของใครทั้งสิ้น อินเดียพม่ามาเลเซีย ไปหมดแล้ว อังกฤษได้ไป ยวนหรือเวียดนามเขมรลาว ฝรั่งเศสได้ไป คือหลายคนเนี่ยมีทฤษฎีบอกว่าไทยไม่ได้เป็นอาณานิคมนั้นเพราะฝรั่งเศสกับอังกฤษตกลงกันว่าเอาเมืองไทยเป็น buffer zone เป็นตัวกั้นไม่ให้อังกฤษกับฝรั่งเศสชนกันนะเพราะว่าฝรั่งเศสอยู่ทางตะวันออกอังกฤษมาตะวันตกประเทศไทยกั้น อันนั้นก็อาจจะเป็นหนึ่งทฤษฎีที่พูดได้แต่เอาเข้าจริงๆแล้ว เราน่าจะคิดอีกแบบหนึ่ง เป็นเรื่องของ พระปรีชาสามารถพระวิสัยทัศน์พระวินิจฉัยและสร้างกุศโลบายของรัชกาลที่ 5 ของประเทศไทยแล้วหรือเปล่าคะ